อ่ะเฮ้ยพี่ครับเอ่อที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม เออใช่ทำไม จ้างผมได้ไหม จ้างมึง คือผมไม่มีงานทำอ่ะพี่ น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้
พากเรือแข่งมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้
โอเค จะมอยเลี้ยงหมีมีเลี้ยงหอยส่วนนางลีคายหอยและยังไม่คายหมียานัดมอมีแก้ฝีแก้หิดแต่ว่าการไปกระมอเชดแก้หิดแก้ฝีโอหมีมาใส่ในหูหมูหรือจะเอาหูหมูมาใส่ในหูหมีหูหมูหูหมีมาใส่ในหูหมูแต่ถ้าเธอเผ็ดจะไปเผ็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปืนบกตึกปกบึกหมูหมึกกุ้งหุ่นอุ่นนึ่งหมึกเลอะหมดมุงมุงเลอะหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุ่นอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเบือติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเหงือกกินทั้งเผือกกินทั้งฟันเช้าฟาดผัดฟักกินฟัดฟักพาราเกโดมีอีกไหม
มีตาตีเดือดต้นตีตายตีตายใต้ต้นตึงร้องโอ้ยดอยรักรักจริงดอยลิงรัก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 จริงดอยจะปีขายหวยสบวยเล่นสีจะปีขายหวยสบวยเล่นสีจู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 สี
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมักมีหีบหนีหนีหีบหีบหายหนีหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหลายหายเห็นหีบหีบหนีบหันมาหาหมูเห็นหูมาหูมาหนาหมูหนีหนูหนีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูหนีหันดูมาหาหมูเห็นหูดีหาย
ประมาณนี้พี่